เบื้องหลังการพากย์เสียงครับ
ของช่องสองแม่ลูกหัดรีวิว
บลูทูธ
บลูทูธด้วยนะคะ
ด้วยครับ
เออเราอ่ะ
unbox อีกแล้วครับแม่
unbox อีกแล้วนะคะแค่นี้ก็พอเนาะง่ายดี
unbox อีกแล้วนะคะ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง เสียงสดใสขอเสียงสดใส
unbox อีกแล้วนะคะเนี่ย
อ่ะลองฟังกันนะ
unbox อีกแล้วนะคะ unbox อีกแล้วนะคะเนี่ย
ใช่
เออปิดพัดลมอ่ะแต่เมื่อกี้มันก็ตัดเสียงลมแล้วนะอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูว่ามันตัดไหมนะเพราะว่ามันมีอะไรนะ ไอตัวช่วยตัดเสียงไง
unbox อีกแล้วนะคะเนี่ย
เออแม่กลัวพี่นนท์ร้อนไงจริงปิดไม่ปิดพัดลมก็ได้นะมาตามแม่นะ ขาตั้งกล้องตัวดัง
ทำงานกับเด็กมาเยอะค่ะ รู้ว่าต้องมีความอดทนอย่างสูงเลยนะคะ เพราะเด็กๆมีความอดทนน้อยค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมยากใช่ไหม แอล สิบหก Selfie Stick ลองดิ
L สี่หกฟิวตี้
อ่ะไม่เป็นไรถ้างั้นพี่นนท์อัดแบบผิดๆก็ได้แล้วแม่แนท พูดใหม่เอง เนาะอ่ะเอาที่พี่นนท์อยากพูดเลยนะเออแล้วเดี๋ยวแม่แนทก็จะบอกว่า แอล สิบหก Selfie Stick ครับลูกนะ
L สิบหกฟิวตี้สิบหก
แอล สิบหก Selfie Stick ครับลูก อ๋อพี่นนท์ว่า อ๋อนะ แอล สิบหก Selfie แอล สิบหก Selfie Stick ครับลูก
Amazing ได้ไหม
เออได้ได้ได้อยากพูดคำว่า Amazing เหรอ
เอ๊ะบางทีผมก็ช่วยแม่คิดบทครับ
มันคือการ collab กันของเราสองคนแม่ลูกจริงๆค่ะ
Amazing
พับเก็บง่ายน้ำหนักเบาจำได้ไหม
พับเก็บได้น้ำหนักเบา
พับเก็บง่าย
พับเก็บได้น้ำหนักเบา
พับเก็บง่าย เอาแย่ๆเอาทีละคำเอาพับเก็บง่ายก่อนสามคำเองพับเก็บง่าย
ง่าย พับเก็บดี
พับเก็บง่าย
ง่าย
พับเก็บ
โอเคเสียงสดใสนะพับเก็บง่ายไม่ใช่ดีความหมายมันไม่ได้พับเก็บง่ายนะครับ
พับเก็บง่าย
อืมต่อไป
ปา
น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา น้ำหนักเบา
เวลาพี่นนท์พูด เบาคำสุดท้ายห้ามหันหน้ามาดูแม่ให้เอาปากไว้กับ ไมค์จำได้ไหมที่แม่สอนเออได้ไหมครับห้ามหันหน้าออกมาทีนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้เสียงมันจะหายใช่ไหม
พับเก็บง่าย
อืมอันนี้ได้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองมาฟังนี้
น้ำหนักเบา
อ่ามันดังเพราะเป็นตะโกนจริงๆไม่ต้องตะโกนเพราะว่าตอนนี้มันสามารถเล่นเสียงได้แล้วก็มันก็มีไมค์
น้ำหนักเบา
โอเคต่อไปจะพูดว่ารองรับทั้งมือถือและกล้องถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวพี่นนท์มีรีโมทบลูทูธด้วยนะคะ
มีบลูทูธ
มีรีโมทบลูทูธ
มีรีโมทบลูทูธ
นะอ่า
ถึงมันจะยาก แต่ผมก็สู้ไม่ถอยครับ
ฝากติดตามสองแม่ลูกหัดรีวิวด้วยนะคะ